สวัสดีครับพี่น้อง ได้ยินข่าวว่ามีคนเล่นน้ำ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจอบเบิ่งหมู่บ้านเล่นน้ำ จอบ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  ไอออนเล่นน้ำ ผู้ชายเล่นน้ำ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ที่ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ วันนี้เราอยู่ที่ที่พักโรงแรมนะครับ มีสระว่ายน้ำด้วย มาดูครับว่ามีใครอยู่ตรงนี้ นะครับผม
หนูเอา สตรอเบอรี่ค่ะ
ไอออนกับยายหนึ่งครับผม กำลังเล่นน้ำครับ
อุ้ยต้องให้จังไดอ่ะ
ปล่อยมันเลย เล่นน้ำเขาบ่อาด
แล้วไลฟ์สดมันจะตัดแล้วใช่ไหม ฮะ
อัตโนมัติ
อ๋อ
ไอออนมือเนี่ย ฮ้อนบ่
ใจพี่หนึ่งครั้ง
ฮ้อนครับ มานะครับว่ายน้ำนำกันครับ
โอ้ คลายร้อน
พี่เดินผมเอากีวีสนุกสด
ครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ สตึกครับบุรีรัมย์ บานาน่าครับบานาน่าวาไรตี้ครับนี่ครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับ
อ้าว พี่ตีบอกเอาตัวนางมาใส่
กำลัง sound check ครับตอนนี้ ไม่ได้เป็นไหนโต๊ะคือบ่ โต๊ะเต็มแล้วค่ะ โต๊ะเต็มแล้ว
ข้างหน้านี่เต็มแล้วค่ะ
โอ้ยโต๊ะเต็มแล้วขนาดจองไว้แล้วจองไว้แล้ว โอ้ยเป็นไรมือนี่
โอ้เต็มหมดแล้วครับ
โต๊ะเต็มไปแล้ว สุดยอด ก็เด็ดคือแท้ โอ้ย จานโอ้ได้ยังกินน้ำมาเลยเนาะ
ครับผมได้เห็นต้มยำหลายแนวเลยครับ
โอ้หลายแนว
ครับ
มีเครื่องดื่มบ่ฮะ
มื้อนี้มี
ฮะ ว้าย
นี่ครับ
โอ้ยเนาะ